สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมนะครับ จากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนย์นะครับผม วันนี้วันอังคารที่ 22 กรกฎาคมนะครับผม แซมอยู่ที่โกดังบางนาเหมือนเดิมนะครับ ก็ฝนตกชุ่มฉ่ำเลยนะครับ เพิ่งหยุดไปเลยนะ ก็เลย พอมีเวลาเลยแวบมาถ่ายคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆ ให้คุณลูกค้าได้ดูกันนะครับผม ตอนนี้รถมีอะไรเข้ามาเพิ่มเติมกันบ้าง แล้วราคาเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็มีรถที่มีเข้ามาตอนนี้นะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ รีโว่ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ปี 17 นะครับ เข้ามาอยู่หลายคันพอสมควรนะ น่าจะราคาเราๆแน่นอนนะครับ ราคายังไม่มานะครับ รถเพิ่งเข้าได้ 2-3 วันนี้เองนะ แล้วเดี๋ยวแซมจะพาไปดูว่ามีคันไหนที่แซมฟิลเตอร์ไว้ที่แซมเน้นไว้นะครับ ว่าน่าสนใจประมาณ 2-3 คันนะ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวพาไปดูตั้งแต่ทางเข้าในส่วนของโกดังบางนาเลยนะครับผมว่าวิธีการเดินทางจุดสังเกตมายังไงได้บ้างนะครับผม การเดินทางนะครับก็มาด้วยรถยนต์ส่วนตัวก็ได้ครับ โกดังนะครับติดกับไบเทคบางนานะครับ ฝั่งขาเข้าจากชลบุรีนะครับผม ถนนข้างหน้าของแซมเนี่ยก็คือถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ 1 เลยนะ จุดสังเกตหลักๆเลยนะครับ ก็คือจะเป็นป้ายไวนิลแบบเนี้ยนี่นะครับ ป้ายไวนิลแบบนี้นะ จุดสังเกตเลยนี่นะ จุดสังเกตนะครับ จะติดกับไบเทคบางนานะ นี่คือกำแพงไบเทคบางนานะ ติดกันเลยนะ มันจะไม่มีชื่อซอยบอกนะครับ ต้องสังเกตเลยคือติดกับไบเทคบางนา แล้วก็เป็นป้ายไวนิลแบบเนี้ย นี่แบบนี้นะ นี่ใหญ่ๆแบบนี้แหละ มันจะเป็นตึกแถวเหมือนลางๆ ก็ไม่เชิงลางๆนะ เนี่ยจุดสังเกตนะ นี่ก็คือก่อนถึงสี่แยกบางนาเนี่ย ตอนนี้รถติดอยู่เลยนะครับผม ข้างหน้าเนี่ยคือสี่แยกบางนานะครับ ถ้าเกิดว่าเราข้ามไปฝั่งนู้นก็คือไปกรมสรรพวุธนะครับผม กรมสรรพวุธนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยวขวา เราก็จะไปอุดมสุข ไปพระโขนง ไปเอกมัย พวกนี้นะ ถ้าเราเลี้ยวขวา แต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยวซ้าย ก็คือจะไป Imperial World สำโรงนะครับผม นี่นะ กับอีกวิธีหนึ่งมารถตู้ก็ได้ รถตู้นะ ลงก็คือนี่สี่แยกบางนาเลยนะครับ ส่วนวิธีที่ 3 ก็คือ รถไฟฟ้า BTS นะครับ สายสีเขียวนะครับ สายสีเขียว สายสุขุมวิทลงสถานีบางนาได้เลยนะครับผมนะเนี่ยรถก็เยอะนิดนึงนะ ไม่แน่ใจว่าเสียงแซมชัดหรือเปล่านะเนี่ย นี่ประมาณนี้นะ นี่นะครับ จุดสังเกตเลยนี่คือ เนี่ยไบเทคบางนานี่นะเนี่ยติดกับไบเทคบางนาเลย นะครับติดกันเลยนะนี่ นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นเนี่ยก็คือเป็นขาออกไปชลบุรีนะ ถ้าคุณลูกค้ามาไม่ถูกยังไงก็โทรหาแซมได้เลยนะครับที่เบอร์ 086 354 3692 นะเดี๋ยวแซมแชร์ location ไปให้นี่เห็นไหม ป้ายไวนิลแบบนี้นะ เดี๋ยวแชร์โลไปให้นะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอเบอร์โทรเดี๋ยวแซมจะไว้ในคลิปวิดีโอชุดนี้เลยนะพอเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็ตามนี้เลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับฝากกด ติดตามให้แซมด้วยฝากกดแชร์ให้แซมหน่อยฝากกดไลค์ให้แซมด้วยนะครับผมนะเนี่ยก็มาจอดรถได้ตามนี้เลยนะครับ นี่ก็มีที่จอดรถของคุณลูกค้ามาติดต่อมาชมรถ นะครับ ด้านขวานี้ก็เป็นที่จอดอีกเช่นกันนะ นี่นะครับผมนะทางดูตั้งแต่ทางเข้าเลย มาถึงแล้วก็ มาติดต่อนะรปภ.ตรงนี้นะมาหาแซมนะครับมาหาแซมนะครับผม นี่ไบเทคบางนาละเห็นไหมติดกันเลย นี่นะ กำแพงเดียวกับไบเทคบางนาเลยนะครับ ไบเทคบางนาจะถึงก่อนโกดังนะครับพอเจอไบเทคบางนาก็เลาะซ้ายมาเลยนะ นี่นะครับ ในโซนนี้ก็คือเป็นโซนที่สำหรับเตรียมที่จะนำไปปรับสภาพ นะครับผม มา เดี๋ยวพามาดูคันนี้นิดนึง นะครับเป็นตัว Hyundai ตัว Grand Starex ปี 2020 เลขไมล์ 138,000 นะครับราคา 1,300,000 บาท นะครับตรงนี้นะ แล้วก็มีเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเลยจริงๆนะ เลขไมล์ 98,000 เป็น Hyundai ตัวนี้ เนี่ย Hyundai ตัว อะไรเอ่ย ปีแซมยังไม่ได้ดูเลยนะ นี่ Hyundai ตัวอะไร Staria โอ้ 2.2 ดีเซล นะครับเพิ่งเข้ามาไมล์ 98,000 นะเหมือนเดิมราคายังไม่มานะครับ นี่นะตัวนี้เพิ่งเข้ามาแต่ตัวเนี้ย Grand Starex เนี่ยมาละนะครับราคา 1.3 ล้าน นะครับ นี่เพิ่งเข้ามาเลยนะ เลขไมล์ 98,000 กิโลเมตรนะครับ รอราคานิดนึงนะครับผม แต่ตัวนี้มาแล้วนะฮุนไดตัวนี้มาละนะครับติดถังขยะไม่ว่ากันเนาะป้าแม่บ้านเขากำลัง ทำความสะอาดอยู่นะครับไม่ว่ากันนะ ส่วนคันนี้เป็น4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาปี 2019 เลขไมล์ 90,000 นะครับ ราคา 450,000 บาทนะ คันนี้3คันนี้ยังว่างอยู่เนาะราคามันยังตึงๆอยู่ณวันนี้นะ 2.5 ไฮบริดนะครับเอาผาดปี 19 ไมล์แสนกลางราคา 2,160,000 บาท ยังตึงอยู่ยังว่างอยู่นะแล้วก็จะมาพามาดูรถที่มีการทำแคมเปญราคาพิเศษนะครับ ราคาพิเศษ ก็คือเป็นเจ้าตัวนี้Isuzu D-Max ตอนเดียวตู้ทึบอลูมิเนียมนะครับ มีการทำราคาพิเศษเป็นปี 2023 นะครับ ราคาทั้งล็อต 374,000 บาทนะครับ ไมล์ต่ำสุด ที่แซม เช็คมาที่ยังว่างอยู่ก็คือไมล์ 98,000 ก็คือเจ้าคันนี้นะ คันนี้ไมล์ 98,000 นะครับปี 2023 374,000 บาทนะครับราคานี้ จะถึงวันพรุ่งนี้วันพุธวันพรุ่งนี้นะครับถ้าหลังจากวันพุธนี้ รถจะ คันไหนว่างก็คือจะนำไปในส่วนของรถทดแทนกลับไปทดแทนอีกแล้วนะครับเขาให้โอกาสเซลล์ได้ ทำโฆษณาได้ขาย ไม่กี่วันเอง <laughs> นะครับก็ไม่เป็นไรนะยังพอมีเวลาอยู่นะเดี๋ยวแซมแนะนำ3คันนี้คันแรกนะไมล์ 98,000 นะครับปี 23 ราคา 374,000 บาทนะ ส่วนคันอื่นๆไมล์ก็จะเยอะนิดนึง นะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีก2คันนะที่ไมล์แสนนิดๆแสนต้นๆนะเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมนี่นะส่วนปี 24 ยังราคาตึงอยู่นะครับราคา 431,000 บาทนะปี 24 นะ พาไปดูด้าน เดี๋ยวนี้นิดนึง แล้วก็จะมีรถตอนนี้ พวก 4 wheel เกียร์ออโต้ราคาก็มีออกมา แล้วนะครับผม นี่นะ 4 wheel เกียร์ออโต้ 2.8 นะครับผม ปี 2020 พวกเนี้ยนะครับ นี่ ก็จะมีบางส่วนอย่างคันเนี้ย คันนี้ด้วยแล้วก็คันนู้นเนี่ย จะไปอยู่ที่สาขากาญจนาภิเษกนะครับ3คันนี้นะเป็น 4 wheel 2.8 เกียร์ออโต้ นะครับราคาก็อยู่ประมาณ 700,000 ต้นๆนะครับผมเดี๋ยวแซมพาไปดู นิดนึงมีคันไหนบ้างนะ โซนรถเช่านะ อันนี้โซนรถเช่าแซมไม่ได้ขายนะครับ ให้คุณลูกค้าได้เช่าเป็นรายสัปดาห์ รายเดือน รายปีอะไรก็ว่ากันไปนะ มีหลากหลาย segment ให้ลูกค้าดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว m ิ X Altis Camry นะครับ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็โซนถัดมานี้จะเป็นโซนที่เตรียมที่จะ ส่งมอบนะครับผมพวกนี้นะ มีคันหนึ่งที่ว่างอยู่นะ ปี 23 แคปหน้าจอไว้เลยนะ ถ้าสนใจนะ เนี่ยแหมพอลอกสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ย สวยปิ๊งแบบนี้เลยเห็นไหมลอกสติกเกอร์ละ ทะเบียน 2024 คันนี้เลขไมล์ 105,000 กิโลเมตรนะ ราคา 374,000 บาทนะครับ คันนี้ว่างอยู่นะ ปี 23 รถสวยปิ๊งเลย ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมแคปมาสอบถามได้นะ ราคาถึงวันพรุ่งนี้นะครับ วันพุธนะ นี่นะ 374,000 บาทนะครับ ส่วนคันนี้ 4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับ ปี 2017 เลขไมล์ 190,000นะครับ เตรียมส่งมอบนะ คันนี้ เดี๋ยวพาไปดูโซนด้านนอกบ้าง อันนี้คือเป็นโซน รถให้เช่านะ ขายไม่ได้นะครับ แจ้งก่อน แล้วก็มี Fortuner คันนี้หลุดจองมา รู้สึกจะปี 17 หรือไงนี่แหละ ราคา 600,000 กว่าบาท แต่แซมมีทีเด็ดอีกคันนึงมากกว่า เดี๋ยวแซมพาไปดูหลุดจองมานะ บอกเลยว่าไวแน่นอน พ่อค้าใจหิ้วไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูก่อนเลยอยู่ไหนว่า โซนในส่วนของ ล้างขัดสีรถนะ อยู่ไหนว่ามาด้านนี้ก็ได้ ฝนเพิ่งหยุดเลยนะครับเนี่ย อากาศยังไม่ร้อนแซมเลยรีบ รีบเลยต้องใช้คำว่ารีบมาถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูก่อน ไม่งั้นร้อนนะครับ Fortuner คันไหนว่า แคปไว้เลยนะครับแซมบอกเลยว่าราคาดีมากนะครับ มาดูก่อนถึงไป Fortuner มาดูคันนี้ก่อน 4 Wheel คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ Isuzu ไม่ใช่ Mitsubishi Triton 2.4 4 Wheel คันนี้นะ เลขไมล์ 109,000 กิโลเมตรนะครับ ปี 2019 เกียร์ออโต้ 4 Wheel นะครับ 4 ประตู ราคา 501,000 บาทนะครับ ว่างอยู่ ส่วนคันนี้ติดจองไปแล้วนะครับ ผ่าน คันไหนติดจองผ่านนะครับ อันนี้รถเพิ่งเข้ายังไม่ทราบราคานะ ส่วนคันนี้ ปี 19.20 2.4E ไมล์ 149,000 นะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ 570,000 บาทนะครับ ราคาค่อนข้างตึงนะ มาไปดู Fortuner เลยดีกว่า รับรองนะครับ ไปไวแน่นอน คันนี้เลย ชัดๆ Fortuner คันนี้นะครับ เป็น Fortuner 2.8 ตัว V ตัวท็อปสุดนะครับ ปี 2016 เลขไมล์ 208,000 กิโลเมตรนะครับ คันนี้นะ ราคาเราๆครับ 597,000 บาทนะครับ สวย คันนี้แซมถ่ายคลิปไปเมื่อวานแล้ว มีลูกค้าสอบถามเข้ามาพอสมควรแล้ว น่าจะไม่นานนะครับ น่าจะอยู่ไม่นาน ราคาดีมาก รถสวยครับ รถเดิม รถ 9 ปี วิ่งตกปีละ 23,000 กิโลเมตร ไม่เยอะนะ 2.8 นี่คันนี้นะ 597,000 บาทเท่านั้นนะ แคปไว้เลย แคปไว้เลยนะ เป็นขับ 2 นะครับ นี่ ดู นี่ภายในก็จะเป็นสีออกสีช็อกโกแลตนะครับผม ส่วนถ้าเกิดใครอยากได้ปีใหม่ Fortuner เป็นขับ 4 นะครับ ก็คือตัวนี้ปี 20 ภายในสีออกสีส้มๆ เหมือนกระเป๋า Hermes นะครับ เนี่ย สีส้มๆ ไมล์ 90,000 เป็น 4 wheel นะครับ แต่ราคายังไม่มานะ นี่ดูสีเบาะเห็นไหมนี่ แต่แซมคาดการณ์ว่าราคาต้องพุ่ง 8 ปลายๆถึง 9 แน่นอนนะเนี่ยคันนี้ ราคายังไม่มานะครับผม มาต่อในส่วนของตัว Altis ดีกว่ามีแนะนำ2คันนะครับ คันแรกคันนี้เลย Altis 1.6G ปี 2017 คันนี้เลขไมล์ 183,000 นะครับ รถสวย ราคา 307,000 บาทนะครับ คันนี้ปี 17 ภายในสีครีม เบาะหนังสีครีม ส่วนคันนี้ Altis 1.6G ปี 2019 หน้าใหม่นะครับ เลขไมล์ 42,700 ราคาดีครับ 441,000 บาทเท่านั้นนะ ยังว่างอยู่2คันนะ ว่างอยู่ จองได้จองนะครับ อยากได้รูปโทรมาเดี๋ยวส่งให้นะครับ2คันนี้มีรูปแล้วนะครับ จัดไปนะ2คันนี้นะ นี่นะ2คันนี้นะครับผม ส่วนกลุ่มพวกนี้ปี 2020 นะครับ ไมล์ค่อนข้างเข้มนะพวกนี้ปี 2020 พวกเนี้ย1ไข่ไข่7631 พวกเนี้ยไมล์ใหญ่ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับ ไมล์ประมาณแสนกลาง ราคาก็ยังอยู่เลข5 5ขึ้นนะครับผมมาแซมก็เลยปล่อยผ่านนะครับ ฝนเหมือนจะตกมาอีกรอบละ มา แล้วก็เดี๋ยวแซมพามาดูกลุ่มที่รถเพิ่งเข้านะเป็นตัว รีโว่ยกสูงเกียร์ ออโต้ปี 2017 นะเข้ามาที่นี่อยู่ 4-5 คันนะ เลขไมล์เริ่มต้นอยู่ 148,000นะ เนี่ยพวกเนี้ย แซมบอกเลยคันนี้สวยสุด มีรูปและแคปไว้เลยนะคันนี้สวยสุดบอกเลยรับรองสวยสุดละในกลุ่มนี้ถัดมาเป็นคันนี้ไมล์ 198,000 คันนี้ก็สวยอันดับ 2 ส่วนตัวแซมนะ ราคาคาดการณ์กลุ่มนี้นะ 379,000 บาทจนถึง 399,000 บาทโดยประมาณการนะ ราคาน่าจะออกเร็วสุดคือวันศุกร์นี้นะวันนี้วันอังคารแล้วให้เขาในเรื่องของทำราคาประเมินราคาก่อนนะครับผม ส่วนคันนี้เป็นตัว revo Smart Cab ยกสูงเกียร์ธรรมดา 2.4 4 Wheel นะครับคันนี้ปี 2021 เลขไมล์ 140,000 ราคา 702,000 บาทนะสำหรับคันนี้นะ นี่ ว่างอยู่คันนี้ว่างอยู่นะว่างอยู่ ส่วนเจ้าคันนี้เป็น4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับเป็นป้ายสีฟ้านะ เลขไมล์ 70,000 ราคาอยู่ 396,000 บาทนี่นะ4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาป้ายฟ้าไมล์ 70,000 ปี 2020 ลืมแจ้งปี 2020 นะ นี่คันนี้อีกคันหนึ่ง เป็นกลุ่มเดียวกันยกสูง Prerunner คันนี้ไมล์ 149,000 แต่คันนี้รถมีการแกะฝามาแกะฝากระโปรงหน้ามานะ ครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ส่วนตัวแซมนะ นี่ก็เป็น5คันที่มีจอดอยู่ที่นี่ นะครับ ส่วนอันนี้ปี 2020 นะครับหน้า Z Edition ไมล์ 170,000 หรือ 190,000 เนี่ยแหละรถเพิ่งเข้าแต่รถสวยราคายังไม่มานะ ส่วนถ้าเกิดใครอยากได้ รถปีใหม่ๆบ้างนะครับหน้าใหม่ๆคันนี้ว่างอยู่นะครับปี 2018 ยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่200,000 ประมาณ 200,000 นะครับเป็นแบบมีแครี่บอยนะครับ คันนี้ราคาอยู่เท่าไหร่วะ 400,000 รู้สึก 400,000 440,000 ประมาณ 420,000 หรือ 430,000 40,000 ประมาณนี้แหละจำไม่ได้นะ แต่ไมล์ 203,000 ปี 2018 นะยกสูงเกียร์ออโต้หน้า Z Edition นะ สนใจก็ทักมานะส่วนคันนี้ลูกค้าแซมจองแล้ว Rocco แต่คันนี้ยังมีว่างอีกคันหนึ่งคันนี้ Rocco ปี 2019 เป็น 2.8 ขับ 2 นะป้ายฟ้าคันนี้เลขไมล์ 96,000 ลูกค้าแซมจองแล้วเตรียมรับรถวันศุกร์นี้มีว่างอีกคันหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูนะ นี่ อันนี้อะไรเตรียมทำอะไรไม่แน่ใจเนาะ เนี่ยคันนี้มันเป็น4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้แซมไม่แน่ใจว่าราคาไม่ออก คือตอนแรกมันติดในส่วนของหน่วยงานทดแทนอยู่ แต่ตอนนี้มันยังจอดอยู่เนี่ยไม่แน่ใจขายได้มีแค่คันเดียวนะสวยด้วยคันนี้เลขไมล์130,000เป็น4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ปี 2019 สวยด้วยคันนี้เดี๋ยวดูลองดูว่าราคามันจะกลับมาไหมเนาะเนี่ยสวยเลยบอกเลย ปี 19 นะเลขไมล์130,000นะครับสวยๆ นี่ก็อีกคันหนึ่ง มีเข้ามาประมาณ4 5 ถึง 5 ถึง 6 คันนะครับผม แล้วก็มาดูนี้ก่อน อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวอะไรล็อกโคป่ะ ล็อกโค 2.8 เป็นขับ2นะครับผม มีอยู่มีให้เลือกอยู่ นะ มาดูล็อกโคป้ายฟ้าที่แซมบอกว่าอีก1คันก็คือคันนี้นะครับล็อกโคคันนี้เลขไมล์ 109,000 กิโลเมตรนะครับปี 2019 ไมล์มากกว่าคันเมื่อสักครู่นี้ประมาณ 9,000 โลอ่ะ 9,000 ถึง 10,000 โลนะรถสวยกิฟครับคันนี้นะใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมคันนี้โทรมานะแจ้งราคาเลยครับ 572,000 บาท ราคาดีนะเป็นป้ายฟ้านะ อันนี้เป็นป้ายสีฟ้านะราคาดี 2.8 ล็อกโค นะราคาน่าสนใจด้วย ปี 19 นะครับเป็นป้ายฟ้า ป้ายฟ้าก็คือภาษีเขาจะถูกนะครับ 1,600 หรือ 1,900 บาทเองส่วนถ้าเป็นป้ายดำแบบเนี้ย ภาษีถ้าเป็น 2.8 นะครับ ประมาณเกือบหมื่น เก้าปลายๆนะครับแต่ว่าป้ายฟ้าคือเขาจะจดในส่วนของ จดนั่ง2แถวนะครับ ก็คืออารมณ์เดียวกับ ไว้สำหรับรับส่งคนประมาณนั้นนะให้ดู เห็นไหมมันจะมีเบาะ เนี่ย แต่ก็สามารถที่จะ ขนของได้นะครับไม่ใช่ว่าขนไม่ได้นะแต่ว่าต้องมีเบาะไว้เพื่อ เวลาต่อภาษีนะมันต้องมีเบาะเพราะมันเป็นป้ายฟ้าแต่ถ้าเป็นป้ายดำ มันก็จะเป็นแม็กไลเนอร์ปกติ โอ้อันนี้ล็อกเปิดไม่ได้อ่ะให้ดูคันนี้ป้ายอะไรวะ ให้ดูอันนี้ก็ได้ถ้าเป็นป้ายดำแบบเนี้ย ให้ดูนะป้ายดำอันนี้ป้ายดำนะ ล็อกไหมไม่ล็อกเห็นไหมก็จะเป็นแม็กไลเนอร์ปกติแบบนี้นะครับผม คันไหนว่างอยู่แซมก็จะบอกในคลิปเนาะ ส่วนคัน Isuzu Mu X ล็อตนี้รถเพิ่งปลดมาจากหน่วยงานทดแทนนะครับผมไมล์เริ่มต้นอยู่ 86,000 ราคาคาดการณ์นะครับ คิดว่าจะอยู่ 7น่าจะอยู่ไม่ข้ามเลข 809 ไม่น่าข้ามอาจจะอยู่ 799 ไม่น่าข้ามจากนี้นะ เป็นปี 2020 3,000 cc 4 wheel นะครับ นี่นะ ไมล์อ่อนสุดนะครับ 86,000 ประมาณ 86,000 83,000 มีอยู่ 2 คัน 4862 กับ 4841 2 คันนี้คือไมล์อ่อนนะครับ ไมล์ไม่เข้มก็คือประมาณ 2 คันนี้ แล้วก็มีทีเด็ดเลยอีกคันนึง แนะนำเลย คันนี้นะครับ ทะเบียน 148 แค่ทะเบียนก็เฟี้ยวแล้ว เป็นตัว Prerunner ยกสูงเกียร์ออโต้เครื่อง 2.4 เป็นตัว G นะ อันนี้คือตัว G นะ เลขไมล์ 138,000 กิโลเมตรนะ ราคาน่าสนใจมาก ใครเห็นคลิปนี้หวดได้หวดเลยนะ ราคา 501,000 บาทนะครับ ปี 18 มันได้ตัว G ทีเด็ดคือมันได้ตัว G นี่ ตัว G คือตัวที่ท็อปสุดนะครับ นี่ ตัว G เนี่ย ปี 2018 นะครับ ยกสูงเกียร์ออโต้นะ ดูไฟหน้า เห็นไหมตัว G จะได้ไฟหน้าแบบเนี้ย เนี่ย แบบนี้เลย Daytime อันนี้จะเป็นสีขาว ไฟหน้าขาว อันนี้แต่หมอกก็ขาว แต่ถ้าเป็นตัว E พัดนะไฟหน้าก็จะเป็นแบบเนี้ย เป็นหลอดไส้ฮาโลเจนปกติแบบนี้นะ นี่นะ แคปไว้เลยนะ 148 ใครอยากได้รูปภาพคันนี้เพิ่ม โทรมาที่เบอร์ในคลิปวิดีโอชุดนี้นะ โทรมาเลย โทรมาเลยนะ ส่วนนี้รถก็เพิ่งเข้านะครับ เป็นตู้น่าจะเป็นตู้คาร์โก้ ตู้แห้งนะ ปีคิดว่าปี 17 โดยประมาณนี้แหละ ยังไม่รถราคายังไม่มานะครับผม เดี๋ยวพาไปดูคันที่ราคามาเลยดีกว่า คือคันราคาแคมเปญแซมทำคลิปไว้แล้วเมื่อวาน 3 คัน 2 คันอยู่ข้างใน แล้วก็คันนี้ใน 3 คันนี้แซมมองว่าคันนี้สวยสุด ทะเบียน 2023 คันนี้เลขไมล์ 101,000 กิโลเมตร คันนี้นะ ภายในสวย ภายนอกสวย โครงสร้างสวย ราคาดีมาก 374,000 บาท ดูราคาเก่า ยังเขียนแปะไว้เลย เนี่ย 399 ตอนนี้ราคา 374,000 บาทนะ ราคาถึงวันพรุ่งนี้ วันพุธวันพรุ่งนี้นะ จองก่อนได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติม ทักมา เดี๋ยวส่งให้นะครับผม รถตู้ก็ตอนนี้เยอะมากนะครับ รถตู้ตอนนี้มีราคาเหมาๆนะครับเป็นเกียร์ธรรมดา หน้ายาว 2.8 คอมพิวเตอร์ปี 2020 นะครับ ราคาอยู่ที่ 969,000 บาทนะครับเลขไมล์เริ่มต้นหลักหมื่นนะ เป็นหน้ายาวนะครับผมนี่นะ หน้าสั้นตอนนี้ไม่มีรถแล้วนะครับเนี่ยซ้ายมือของแซมก็เป็นหน้ายาวทั้งหมดเลย นะครับ ไม่มีรถเลยตอนนี้นะครับในส่วนของหน้าสั้นนะครับ นี่ มีเข้ามาเพิ่มเติมนะครับรถขนน้ำนะ รถขนน้ำ ปี 2000 น่าจะปี 2019 นะรถขนน้ำเนี่ย ราคาแซมว่าอยู่2ปลายๆนะ แซมขายไปเมื่อ น่าจะ 4-5 เดือนละยังขายอยู่329เลย นี่น่าจะอยู่2ปลายๆเนี่ยรถขนน้ำนะสำหรับขนน้ำโดยเฉพาะเลยเสริมนงเสริมแหนบให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่นะขนน้ำเปิดได้3แถว3ทิศทางนะ เนี่ย เปิดได้ข้างหลังแล้วก็ด้านข้าง นะประมาณนี้นะนี่ มีเอาติดคันนึงนะราคาน่าสนใจนะเลขแต่เลขไมล์ เข้มมากคือตัวนี้นะครับเป็น 1.8 ไฮบริด ปี 2019.20 นะเลขไมล์ 340,000 กิโลเมตร ราคาค่าตัว 442,000 บาทนะคันนี้มีแตะหน้ามานะย้ำอีกทีนึงนะครับโซน M โซน M คือโซนนี้ มันจะเป็นโซนที่รถมีนู่นนี่นั่นนะต้องบอกก่อนนะ โซนนี้คือเป็นรถที่ ไม่เดิมเอาง่ายๆนะครับราคาก็จะพิเศษกว่ารถอื่นๆนะโซนนี้ นะครับผมนี่นะนี่คันนี้ ไฮบริดคันเดียวเอาติดไฮบริดมีคันเดียวคือคันนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูทีเด็ดอีกหนึ่งคันนะ แคปไว้เลยรับรองว่าทีเด็ดแน่นอน เนี่ยไบเทคติดกับไบเทคนะ 4x4 นะครับ คันนี้เลย เป็นรีโว่นะครับ รีโว่ 2.8 4 wheel ปี 2017 นะคันนี้ เกียร์ธรรมดานะครับเลขไมล์อยู่รู้สึกจะอยู่ 200,000 หน่อยๆอ่อนๆเนี่ย ราคายังไม่มานะครับรถเพิ่งเข้านะ คาดการราคาอยู่ 469 จนถึง 489 โดยประมาณนี้นะเป็น 4 wheel นะครับปี 2017 2.8 เกียร์ธรรมดานะ 4 ประตู รับรองว่าพ่อค้าเห็นแล้วกรี๊ดแน่นอนนะครับ นี่นะแซมมีออเดอร์อยู่นะแซมมีออเดอร์อยู่นะครับผมแคปไว้เลยนะแคปไว้เลย ก็ประมาณนี้หมดละเนี่ยเกลี้ยงละ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ประมาณนี้แล้วกันแซมก็จะพามา ฟิลเตอร์รถที่แซมคัดเอาไว้นะประมาณ 4-5 คัน นะครับผม ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมคันไหนก็โทรมาหาแซมได้นะครับใครมาไม่ถูกก็โทรหาแซมได้นะครับเบอร์แซมทิ้งไว้ในคลิปวิดีโอชุดนี้ไว้เลยนะครับผมนะ เผื่อแซมพูดเร็วไปเนาะส่วนใครที่ inbox มาหาแซม add ไลน์มาหาแซมแล้วแซมตอบช้าแซมต้องขอโทษด้วยครับเพราะว่าแซมตอบคนเดียวไม่มีแอดมินนะนี่มารถไฟฟ้าได้เห็นไหมรถไฟฟ้าได้นะครับผม ก็คลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เชื่อใจในตัวแซมนะครับผมไว้วางใจในตัวแซมนะครับคลิปนี้แซมไปแล้วทุกคนนะไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ